คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกังนำคลินิก อันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก
คุณปุ้ยจะมาเล่าถึงประสบการณ์ชวนขนลุกครับตอนที่ได้เข้าไปพักในโรงแรมแห่งหนึ่งในประเทศ ออสเตรียครับเหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก3ปีที่แล้วคุณปุ้ยมาพร้อมกับเรื่องโรงแรม700ปีมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายแรก กับสายของคุณปุ้ยกันเลยครับสวัสดีครับคุณปุ้ย
สวัสดีค่ะพี่แจ็ค
คุณปุ้ยตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
อยู่แถวบางแคค่ะพี่แจ๊ค
อยู่แถวแถวบางแคเธอช่วยแม่ขายข้าวมันไก่แน่ <laughs> นะฮะ
<laughs> ค่ะ
คุณปุ้ยกับผมนี่เราคุยกันครั้งแรก
ครั้งแรกค่ะพี่แจ๊ค
และปกติติดตามฟังรายการเป็นประจำไหมครับ
ฟังประจำเลยค่ะแต่ว่าจะฟังแบบแห้งค่ะพี่แจ๊ค
หมายถึงว่าฟังย้อนหลังเป็นส่วนใหญ่
ใช่ใช่ค่ะจะรับฟังจาก YouTube ย้อนหลังค่ะพี่แจ๊ค
ไม่เคยฟังสดเลย
ไม่เคยเลยแต่ว่าถ้าเคยติดตามพี่แจ๊คจริงๆอ่ะน่าจะเป็นช่วงที่หนูทำงานกะดึกแล้วหนูจะเปิดฟังตั้งแต่พี่แจ๊คทำเดอะช็อคประมาณนี้ค่ะ
ครับ แล้วก็ฟังมาเรื่อยๆเลยนะ
ใช่ใช่ค่ะพี่แจ๊ค
โอเค โอเคทีนี้เนี่ยมาว่ากันถึงเรื่องนี้กันเรื่องนี้มันย้อนกลับไปเมื่อ3ปีที่แล้วเกิดขึ้นในต่างแดน
ใช่ค่ะพี่แจ๊ค
นะครับที่ประเทศออสเตรีย
ใช่ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งประเทศที่ ผมเคยไปแล้วรู้สึกว่ามันสวยมาก
<laughs> ใช่ค่ะพี่แจ๊ค
แต่ที่นั่นน่ะปราสาทเยอะโอ้โหยังเก่า
เก่าจริงค่ะพี่แจ๊ค
เดี๋ยวต้องมาฟังเรื่องนี้จากคุณปุ้ยครับโรงแรม700ปีเป็นยังไงอะครับเรื่องนี้คุณปุ้ย
เออเดี๋ยวปุ้ยจะไม่เล่าถึงรายละเอียดโรงแรมเนาะแล้วก็แต่ชื่อเมืองพูดได้ใช่ไหมคะพี่แจ๊ค
ชื่อมึงพูดได้ครับพูดได้
ได้ค่ะ
ครับ
ก็ขอเริ่มต้นเลยนะคะสวัสดีอย่างเป็นทางการก็ย้อนไปเมื่อ
ครับ สวัสดีครับ
2565
ครับ
คือในทุกๆปีเนี่ยปุ้ยก็จะไปเที่ยวช่วงปลายปีอะค่ะพี่แจ๊คเป็นช่วงบรรยากาศดีๆอากาศเย็นๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ทุกปีเราก็จะไปโดยที่ปี 2565 เนี่ยเราก็มีแผนขับรถเที่ยว
ครับ
ประมาณ2ประเทศอะค่ะ
ครับ
ย้ายเมืองไปเรื่อยๆอะเมืองนี้2คืนเมืองนี้1คืนบ้างแล้วแต่
อืม
อะแล้วก็ทริปเนี้ย วันเนี้ยเราจะต้องเดินทางไปยังเมืองที่ชื่อฮาวสแตด
อ่าครับ
นะคะ ฮาวสแตดพี่แจ็คเคยไปไหมคะฮาวสแตด
เคยไปครับเคยไป
ใช่ค่ะ
สวยนะสวยนะ
เดี๋ยวปุ้ย สวยค่ะสวยค่ะคือฮาวสแตดเนี่ยน้องปุ้ยอะเคยไปรอบนึงตั้งแต่ประมาณ7ปีก่อนแต่ว่ามันเป็นการไปแบบเช้าเย็นกลับ
เออ ครับ อืม
แล้วเราประทับใจมากก็เลย plan ว่าทริปเนี้ยเราจะต้องได้พักสักคืนนึงประมาณนี้ค่ะพี่แจ็ค
อืม ครับ อืม
ทีนี้ เมืองฮาวสแตดเดี๋ยวปุ้ยขอเล่าคร่าวๆว่ามันจะเป็นหมู่บ้านโบราณริมทะเลสาบนะคะหมู่บ้านโบราณริมทะเลสาบแล้วก็จะโอบล้อมไปด้วยภูเขา
ครับ อืม ครับ
นะคะหมู่บ้านนี้ก็จะสวยขึ้นชื่ออยู่แล้วแหละ
อืม
ทีนี้วันที่หนูไปถึงอ่ะ ขับรถจากเมืองนึงไปอีกเมืองฮาวสแตดเนี่ยนะคะถึงประมาณเที่ยง
ครับ
พอถึงเวลาประมาณเที่ยงเนี่ยตามกฎของโรงแรมก็คือเราจะไม่สามารถเช็คอินได้ใช่ไหมคะพี่แจ๊ค
ต้องบ่ายสาม
ใช่ใช่หนูก็เลย
อืม
plan กับแฟนว่าเอาอย่างนี้นะเราขับไปถึงแล้วอ่ะเราจะทำการฝากกระเป๋าที่ล็อบบี้
อืม
นะคะออกไปเที่ยวหนึ่งรอบ
อืม
แล้วกลับมาเก็บกระเป๋ารับกุญแจอีกหนึ่งรอบ
ครับ
ค่ะแล้วก็ออกไปอีกหนึ่งรอบ
อืม
อ่ะ plan จะประมาณนี้ทีนี้ช่วงประมาณเที่ยงเราถึงโรงแรมปุ๊บเราก็ยกกระเป๋าไปที่ล็อบบี้นะคะแล้วเราก็คุยกับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่คือแบบต้องยอมรับเลยว่าน่ารัก
อืม ครับ
แล้วอย่างหนึ่งที่เราสัมผัสได้นะคะเรารู้สึกว่า เจ้าหน้าที่คนนี้เหมือนเขาไม่ใช่พนักงานพี่แจ็คเหมือนเขาเป็นเจ้าของประมาณนี้ค่ะ
อืม อืม ครับ
เขาบริการดีทุกอย่างแนะนำทัวร์แบบว่าถ้าคุณจะเที่ยวทัวร์นี้นะเดี๋ยวหมดเวลาถ้าคุณจะเที่ยวทัวร์นี้วันนี้ต้องรีบจองแต่ว่าเขาไม่ได้ขายทัวร์นะคะเหมือนเขาให้ข้อมูล
ครับ
กับเรา
ครับ
เราก็เรียบร้อยเราก็ทำการ ฝากกระเป๋าคุยกับเขาแป๊บนึงแล้วเราก็ออกไปเที่ยว
อืม
เราก็ออกไปเที่ยวตาม plan ที่เราได้เตรียมไว้นะคะ
อืม
จนเวลาประมาณบ่ายสอง
อืม
เราก็กลับมาทำการเช็คอินแล้วก็รับกุญแจ
ครับ
เจ้าหน้าที่ก็เจอเจ้าหน้าที่คนเดิมน่ารักเหมือนเดิมเขาก็จะทำการแนะนำเราว่าโรงแรมเราอ่ะเป็นกุญแจแบบโบราณนะวิธีการไขไขแบบนี้นะ
อืม อืม
ประตูตรงนี้ห้ามเสียงดังนะเวลาไขไขประมาณนี้ไม่งั้นเสียงมันจะดังเขาก็ทำการแนะนำ
อืม
ทุกอย่างแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เขาขออภัยเราไว้ก่อนเลยก็คือ โรงแรมเราอ่ะด้วยความที่มัน700ปี
อืม
เขาขออภัยไว้ก่อนเลยว่ามันทุกอย่างมันจะไม่ perfect
อืม
อ่ะเราก็เข้าใจได้ค่ะเราก็คุยกับแฟนว่าเอ้ยเราพักคืนเดียวไม่เป็นไรหรอก
ครับ
แต่ว่าโรงแรมมันก็เก่าจริงๆ
อืม
แต่ว่า หนูไม่รู้จะอธิบายยังไงพี่แจ๊คโรงแรม700ปีเนี่ยมันเป็นโรงแรมที่เก่าที่สุดในชีวิตหนูที่เคยไปพัก
ครับ เก่าจริงเก่ามาก
เก่าแล้วมันจะมีกลิ่นกลิ่นหนึ่งที่แบบเราไม่ได้เตรียมใจมาค่ะพี่แจ๊คมันจะเป็นกลิ่นความชื้นหรืออะไรสักกลิ่นเก่าอะค่ะเอาง่ายๆ
อ่าอ่า อ่าอ่า
อธิบายว่ามันคือกลิ่นเก่า
อ่า
โรงแรมมันก็เก่าแต่เราก็แบบอ่ะไม่เป็นไรหรอกเราพักแค่คืนเดียว ทีนี้ด้วยความที่มันก็ไม่มีลิฟต์เนาะ
อ่า
อ่ะเราก็ยกกระเป๋าขึ้นไปเก็บ ก็เสียงดังมากค่ะพี่แจ็คเสียงไม่เก็บอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยเสียงดังเสียงคนเดินข้างบนก็ได้ยินอ่ะ
ครับ อืม
บรรยากาศมันก็เอาจริงๆเราไม่ได้เตรียมใจไว้อะค่ะพี่แจ็คด้วยความที่เมืองมันโรแมนติกมากเราก็คิดว่าอ่ะไม่ได้เตรียมใจไว้พอเราทำการเก็บกระเป๋าปุ๊บนะคะปุ้ยก็ทำการเปลี่ยนชุดเพราะว่าเดี๋ยวจะออกไปเที่ยวอีกที่หนึ่งใช่ไหมคะ
ครับ อืม อืมอืมอืม
คุณแฟนเขาก็เลยบอกว่าเออขอทำธุระหนักหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่ะเราก็บอกว่าเออได้สิแต่เร็วๆนะเพราะว่าด้วยความที่ฤดูหนาวอ่ะพระอาทิตย์มันตกไวมาก
ครับ
อ่ะ พอคุณแฟนเขาทำธุระหนักอะค่ะพี่แจ๊ค คือแบบด้วยความที่กลิ่นของโรงแรมอะกลิ่นเดิมมันไม่ค่อยโอเคอยู่แล้วนะคะ
อืม
พอคุณแฟนทำธุระหนักคือแบบ มันระบายอากาศได้แย่มากอะพี่แจ๊ค
ครับ
อาโรงแรมเก่าเราก็เลยยอมรับเลยว่า เรามีการตำหนิ
อืม
โรงแรมว่าแบบเอ้ยเธอจำไว้นะถ้าโรงแรมเก่าอะ เราต้องเตือนกันนะว่าแบบมันจะมีข้อนี้เป็นสิ่งที่เราไม่คาดคิด
อืม อืม
แต่ปุ้ยยอมรับเลยว่าปุ้ยอ่ะใช้คำพูดไม่ค่อยน่ารัก
ครับ
ในการตำหนิโรงแรม
ครับ
อ่า ทีนี้คุยกับแฟนเสร็จก็เลยบอกว่าแบบอารมณ์เสียนิดนึงพี่แจ๊คเพราะมันเสียบรรยากาศ เราก็คุยกันว่าขอให้เรากลับมา กลิ่นมันโดนระบายแล้วก็
อืม
เราคงจะนอนได้นะเพราะว่าเอาจริงๆกลิ่นโรงแรมเก่าอ่ะ คือปุ้ยไม่ค่อยโอเคอยู่แล้วว่าแบบกลิ่นมันไม่ค่อยโอเคใช่ไหมคะอ่ะเราก็เลยออกไปทำแบบ
อืม
กิจกรรมที่เราควรจะทำท่องเที่ยวเก็บบรรยากาศถ่ายรูปนะคะครบตาม
ครับ
plan ที่เราทำทุกอย่างเลย
ครับ
อ่ะ plan ทุกอย่างอ่ะเสร็จตอนที่6 โมงเย็น
อืม
อ่ะพอเข้ามาที่โรงแรมคุณแฟนเขาก็บอกเราว่า เออเขาขอใช้ห้องน้ำก่อนเพราะว่าวันเนี้ยเขาอะขับรถมายาวนานมากทั้งวัน
อืม ครับ
แล้วพรุ่งนี้เขาจะขับรถอีกรอบหนึ่ง
อืม
อ่ะปุ้ยก็เลยแบบได้สิเดี๋ยวมาถึงแล้วอ่ะเธอเข้าห้องน้ำทำธุระให้เสร็จเลยแล้วก็เข้านอนเร็วแล้วก็ส่วนปุ้ยอ่ะ
ครับ
ก็จะทำสิ่งที่ควรทำเตรียม plan พรุ่งนี้เตรียมชุดพรุ่งนี้ หมายถึงว่าจัดเตรียมทุกอย่างให้เขาประมาณนี้นะคะ
อืมอืม ครับ
เสร็จแล้วแฟนปุ้ยก็ทำธุระในห้องน้ำเสร็จเขาก็ ขึ้นนอนขึ้นเตียงนอนเรียบร้อย
ครับ
แล้วก็แฟนปุ้ยคือเขาจะเป็นคนหลับไวมากแล้วก็ปลุกยากมาก
อืม อืม
พอเขาขึ้นเตียงปุ๊บปุ้ยเริ่มได้ยินเสียงเขากรน
ครับ
ปุ้ยรู้แล้วว่าเนี่ยพอเขากรนเหมือนปุ้ยจะอยู่คนเดียวแล้ว
อืม
รีบไปอาบน้ำดีกว่าเพราะว่า มันก็ค่อนข้างกลัวน่ากลัวอยู่เหมือนกันก็คิดว่าเอ้ยควรจะไปอาบน้ำได้แล้วจะได้รีบมาพักผ่อนใช่ไหมคะ
อืม ครับ
ก็ทำการเข้าไปอาบน้ำอาบน้ำเสร็จปุ๊บ หลังจากอาบน้ำเสร็จก็มาใช้อ่างล้างมือ
อืม
นะคะอ่างล้างมือแปรงฟันล้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยระหว่างที่ใช้อ่างล้างมืออ่ะ มันเกิดอาการไฟตกในห้องน้ำอะค่ะ
ครับ
ซึ่งห้องน้ำมันก็เก่านะคะแล้วมันจะมีโคมไฟโบราณอยู่คู่หนึ่งที่อยู่ข้างกระจก
อืม อืม
มันกระพริบแล้วเรามันยิ่งตอกย้ำให้เรารู้สึกว่าน่ากลัวเนาะน่ากลัวเนาะเพราะว่าแฟนเราหลับแล้วแฟนเราหลับแล้วแล้วเราแบบว่าเหมือนอยู่คนเดียวแล้วต้องรีบทำอะไรให้เสร็จแต่ว่ายอมรับเลยว่าตอนไฟตกอ่ะมันน่ากลัวมาก
อืม อืม อืม
แล้วก็รู้สึกใจไม่ดี
ครับ
แล้วพอหันหลังมาเปิดประตูห้องน้ำ ปุ๊บ หนูก็เจอเลยหนูเจอผู้หญิง
เออ
หนูเจอผู้หญิง ยุโรปโบราณใส่ชุดยุโรปโบราณอ่ะพี่แจ็คนึกภาพออกไหมคะ
เออ ครับ
แล้วทรงผมก็เป็นทรงโบราณเขาตัวใหญ่มากเพราะเขาคือคนยุโรปเขายืนอยู่กลางห้อง
อ่า
กลางห้องแต่ว่าหันหน้ามาทางเรา
อ่า อ่า ครับ
คือตาหน้าตาเขาไม่ได้น่ากลัวแต่เขาชัดมากแต่ตาเขาดูว่างเปล่าอ่ะพี่แจ็ค
อ่า
ดูว่างเปล่าแต่เขาอะหันหน้ามาทางเรา
ครับ
นะคะ เสร็จแล้วเราเห็นก็คือเราก็รู้เลยว่าเนี่ยผีไม่ใช่คนไม่ใช่คนแน่นอน
อืม อืม
อาการทุกอย่างที่เราเหมือนคนโดนผีอำอะขยับตัวไม่ได้เป็นหมดเลยอาการช็อกหัวใจหล่นไปที่ตาตุ่มขยับตัวไม่ได้
ครับ
นะคะก็คือจ้องจ้องหน้าอยู่กับเขาแป๊บหนึ่งอะ
อืม
เราก็เขาก็ขยับมาหาเราโดยที่ เขาไม่ได้เดินแน่นอนอะเขาลอยอะพี่แจ็คแต่ว่าปุ้ยจำไม่ได้ว่ามันเร็วหรือช้าแค่ไหนมันเป็นภาพ
ครับ
slow slow อะค่ะ
อืม
แล้วตอนนั้นเราก็ช็อก ช็อกจนรู้สึกตัวอีกทีคือเขาหายไปแล้ว
อืม
พอเขาหายไปแล้วเราก็แบบกระโดดขึ้นเตียงพร้อมส่งเสียงโวยวายอะค่ะ
อ่า
คือเราต้องการให้แฟนเราอะตื่น
ครับ
ตื่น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 เธอตื่นฉันผีหลอกผีหลอกฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แฟนก็งัวเงียตื่นมา แต่ว่าแฟนก็รับรู้ได้เพราะว่าเขาจะรู้อยู่แล้วว่าหนูไม่พูดเล่นเรื่องแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับ
อ่ะเขาก็บอกว่าผีหลอกเหรอ แล้วก็อยู่เป็นเพื่อนเราสักพักหนึ่งเขาก็มีการบ่นต่อว่าผีระดับหนึ่งเหมือนกันว่าแบบเออมาเที่ยวทำไมต้องมาหลอกกันอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม อืม
เขาก็อยู่เป็นเพื่อนเราแป๊บไม่แป๊บค่ะสักพักหนึ่งแต่ปุ้ยอะบอกเขาเลยว่าปุ้ยนอนไม่ได้แล้วเพราะว่าอากาศมันหนาวมากแต่ปุ้ยเหงื่อแตกไปหมดเลย
อืม
เหงื่อแตกใจสั่นนอนไม่ได้แน่นอนก็ขอให้เขาอยู่เป็นเพื่อนจน เราได้ยินเสียงเขากรนอีกรอบอะพี่แจ๊ค
อืมอืม
ก็คือเรารู้แล้วแหละว่าเราต้องอยู่คนเดียวละ เสร็จแล้วเราก็คุมโปงแล้วก็
อืม
ขยับไปอยู่ใกล้เขาที่สุด
ครับ
แล้วเราก็คิดได้ว่า สวดมนต์น่าจะช่วยเนาะ เราก็สวดมนต์ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างอะค่ะช่วยปกป้องคุ้มครองเราเพราะว่าทิปมันแค่เพิ่งครึ่งทิปเราไม่อยากจะป่วยหรือ
อืม ครับ
ไม่อยากจะเป็นอะไรไปมากกว่านี้ สักพักหนึ่งพี่แจ๊คมันมีเสียง ผนังมันเป็นไม้เนาะ
ครับ
มันเป็นเสียงเล็บข่วนผนังอะค่ะ
อืม
ไล่จากหัวเตียงไปรอบห้อง
โห
แล้วก็กลับมาใหม่
เหมือนเดินขูดเล็บไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออเออ
ข่วนข่วนจนเราแบบว่าแบบกลัวแล้วแบบกลัวแล้วขอโทษกลัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ ครับ
จนวันนั้นน่ะจำไม่ได้ว่าได้หลับไหมแต่รู้สึกว่าตัวเองอะมันไม่ได้พักผ่อนอะค่ะพี่แจ๊ค
อืม
มันไม่ได้พักผ่อนจนรู้สึกตัวอีกทีหนึ่งก็คือประมาณตี 5
ครับ
เราก็เลยแบบปลุกแฟนเลยว่าปลุกจริงจังเลยว่าเธอตื่นไม่อยู่แล้ว
อืมอืม
อยู่เป็นเพื่อนหน่อยเราจะต้องเก็บของ
ครับ
จะไปเก็บของในห้องน้ำจะเก็บกระเป๋า เออเออแบบช่วยตื่นหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แฟนก็โอเคโอเคโอเคฉันตื่นอะไรเงี้ยหนูก็เก็บของเสร็จประมาณตี 5กว่าๆค่ะพี่แจ๊ค
อืมอืม
ทีนี้ฟ้ามันยังไม่สว่างเนาะ
ครับ
แฟนก็เลยออกไอเดียว่า เราอ่ะขอทานอาหารเช้าได้ไหมเพราะว่า
ครับ
แพ็กเกจที่เราจ่ายมามันได้อาหารเช้าคือเราอะต้องเดินทางอีกไกลขอทานกาแฟทานข้าวได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
คือเขาก็รู้ว่าเราอะกลัวแล้วเราไม่ได้พักผ่อนเลย เราก็บอกว่า เออได้ได้คือเราก็ต้องการอะไรรองท้องเหมือนกันเพราะเราคิดว่าเราจะต้องกินยาแล้วเหมือนกันเพราะเราก็ไม่ไหว
ครับ ครับ
อืม ก็เราก็เลยขนกระเป๋าลงมาที่ล็อบบี้นะคะรอห้องอาหารเปิด6 โมงเช้า
อืม
ก็รอไม่นาน
ครับ
พอห้องอาหารเปิดปุ๊บแค่นั้นแหละพี่แจ๊ค ห้องอาหารอะมันตกแต่งไปด้วย รูปคนยุโรปโบราณอะเต็มห้องอาหารเลยนะคะ
อ่า อ่า
แล้วหนูก็เจอเขา
เฮ้ยรูปเดียวเหรอ
หนูเจอรูปเขาคนเดียวกันเลยแล้วหนูก็บอกแฟนว่าคนนี้ที่เราเจอเมื่อคืนคนนี้ผมทรงนี้ชุดนี้
อ่า
ถ้าหนูส่งรูปให้ทีมงานพี่แจ็คอยู่พี่แจ็คไปดูได้แล้วก็
อ่า เอ๊ะ ครับ
ใช่ค่ะแล้วหนูก็แบบ
อืม
คือหนูก็ใจสั่นเนาะหนูก็สั่นแล้วแฟนหนูก็บอกว่าโอเคฉันจะใช้เวลาในห้องอาหารให้เร็วที่สุด
อืมอืม อืมอืม
พอหลังจากนั้นหนูก็เลยบอกแฟนว่าเธอถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่เราวางกุญแจแล้วออกเลยนะ
ครับ
แต่ถ้ามีเจ้าหน้าที่อ่ะฉันอยากถามเขาอ่ะ
ครับ
ฉันอยากถามเขาอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าเราเจอค่ะเราเจอเจ้าหน้าที่คนเดิม
อืม อืม
ทีนี้หนูก็เลยถามว่าเออขอโทษนะคะ คือรูปภาพที่ตกแต่งโรงแรมทั้งหมดเนี่ยหนูไม่ได้เจาะจงว่าเป็นห้องอาหารนะคะ
ครับ
รูปทั้งหมดที่ตกแต่งอะค่ะคือที่เนี่ยจะแปลกอย่างหนึ่งก็คือไม่มีรูปวิวนะคะพี่แจ๊คจะเป็นรูปบุคคลหมดเลยนะคะคือมันอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาซื้อมาตกแต่งถูกต้องไหมคะพี่แจ๊ค
อืม ครับ ใช่
อ่าหนูก็เลยว่าหนูขอถามหน่อยได้ไหมคะว่ารูปบุคคลเนี่ยเป็นรูปใครบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เขาบอกว่ารูปบุคคลที่เราตกแต่งโรงแรมทั้งหมดคือรูปบรรพบุรุษเราเองค่ะ
เอออดีตเจ้าของ
ใช่ค่ะพี่แจ๊คแล้วสิ่งหนึ่งที่หนูคิดกับแฟนว่าเธอว่าเขาโกรธเราไหมที่เราพูดถึงโรงแรมเขาไม่ดีหรือเขาใช้ชีวิตปกติของเขา
อืมอืม อืม อืม
ประมาณนี้ค่ะพี่แจ๊ค
อืม
หนูก็เลยแบบตั้งคำถามอยู่แต่ว่าปิดจบทริปนี้ก็คือหนูเป็นไข้ทั้งทริปเลยค่ะพี่แจ๊ค
อืม
จับไข้ทั้งทริปเลย
ผมว่านะเขาคง ใช้ชีวิตปกติของเขาแหละ เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอการปรากฏตัวของเขาอ่ะจะทำให้แบบแขกรู้หรือเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้
อืม
ถูกป่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าห้องที่หนูพักจะเป็นห้องที่ดีที่สุดของแต่ละชั้นนะคะพี่แจ็คนึกออกไหมคะ
เออเออ อืม อืมอืมครับ
เหมือนแต่ละชั้นมันจะมีห้องที่ดีที่สุดก็คิดว่า
อ่า
หนูก็คิดว่าเนี่ยค่ะนั่นก็เป็นประสบการณ์ที่หนูเจอจังๆแบบครั้งหนึ่งแล้วก็
ครับ อืม
แล้วก็แบบกลัวค่ะพี่แจ๊ครู้สึกกลัว
อืมอืมอืม เดี๋ยวต้องถามอย่างนี้ก่อนว่าก่อนที่เราจะไปพักที่เนี่ยเราได้เห็นรูปนี้ก่อนไหม
ไม่ค่ะห้องอาหารอ่ะมันจะเปิดเฉพาะตอนเช้าไงคะพี่แจ๊ค
อ๋ออ่า อ่าคือไม่ได้เห็นรูปนี้จากในส่วนใดส่วนหนึ่งของโรงแรมมาก่อนถูกไหม
อ่ะ ไม่มีค่ะไม่มีค่ะคือหนูจะเป็นอย่างหนึ่งว่าเวลาเจอรูปแบบเนี้ยหนูจะไม่ค่อยอยากไปมองหรือไปจ้องอะไรประมาณนี้ค่ะพี่แจ๊ค
อ่า อืม มันดูขลังๆเนาะ
ดูผ่านๆไม่ได้สนใจเลยแต่ว่า
อ่า อ่า
เออหนูยอมรับเลยว่ารูปในห้องอาหารเป็นรูปใหญ่ทั้งนั้นนะคะพี่แจ๊ค
ครับ อ่า
เป็นรูปที่มีขนาดใหญ่ทั้งนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ คือต้องบอกว่าเมืองเนี้ยเป็นเมืองเก่าแก่ นะครับเป็นเมือง่เก่าแก่เป็นเมืองที่มีประวัติความเป็นมายาวนานแล้วก็ส่วนมากเนี่ยสมัยก่อนครับตรงนั้นก็เป็นเหมือนกับ
ใช
อ่าเป็นที่เก่าแก่คือข้างบนเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นปราสาทเป็นวังข้างล่างก็จะมีบ้านข้าราชบริพารนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย ถูกไหมแล้วพอวันเวลามันผ่านไป
ใช่ค่ะ
หลายร้อยปีคุณผู้ชมผู้ฟังครับแต่เรื่องของสิ่งปลูกสร้างเนี่ยมันยังแข็งแรงอยู่ต้องยอมรับก่อนว่า สิ่งปลูกสร้างสมัยก่อนถ้าเราย้อนกลับไปดูในประวัติศาสตร์แทบจะทุกที่นะมันแข็งแรงมากนะ
ใช่ค่ะเขาทำดีมาก <chuckles>
จริงจริงที่นี่ก็เหมือนกันคือมันเป็นเหมือนกับเป็นอดีตปราสาทเก่าแหละ แล้วเขาก็มีการดัดแปลงเปลี่ยนมากลายเป็นเมืองท่องเที่ยวแน่นอนว่าจะสงวนไว้ให้ข้าราชบริพารมาพักอย่างเดียวให้เจ้าหน้าที่มาพักเดียวมันก็คงจะไม่ได้ก็ถูกส่งต่อมาให้กับลูกหลานก็เปิดให้เช่าให้คนเข้าไปพักเพื่อไปซึมซับบรรยากาศแบบโบราณโบราณ
โบราณ
เออนะครับถามว่าเมืองนี้สวยไหมสวยมาก นะครับแต่ผมก็มีความรู้สึกเดียวกับคุณปุ้ยคือตอนที่ไปพักอ่ะมันก็จะรู้สึกแบบ มันเก่า เก่าต้องใช้คำนี้นะ มันเก่าจริงๆกลิ่นไม้นี่แบบเก่า
ใช่ค่ะ
เก่า เออ
ใช่ค่ะกลิ่นมันแบบไม่รู้เป็นกลิ่นความชื้นหรือกลิ่นอะไรก็ไม่รู้แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่แบบอ๋อนี่คือโรงแรมเก่าที่สุดในชีวิตที่เคยมาพักเลย
อืม เออ มันเก่าจริงๆมันเก่าจริงๆอ๋อเขาบอกว่าฮาวสัตข้างบนไม่มีปราสาทคือเป็นโบสถ์ อ๋อที่ใหญ่ๆเลยคือเป็นโบสถ์ถูกไหม
ใช่ใช่ใช่จะเป็นโบสถ์ใช่ค่ะโบสถ์ใช่ค่ะพี่แจ๊ค
อ่านะแต่ข้างล่างมันก็แบบ เออคือถ้าไม่มีสิแปลกอะ
<chuckles> จริงค่ะแต่ว่าก็
ถูกป่ะ
<chuckles> ก็มาให้เจอชัดไปนิดนึง
อืม เออนะครับคือ ถ้าไม่มีสิมันคงแปลกอะแต่จังหวะที่คนจะไปเจออะมันไม่ใช่ทุกคนไง
ค่ะ
เออมันไม่ใช่ทุกคนคือคนอื่นไปพักอาจจะไม่เจอผมไปพักอ่ะผมไม่เจอแต่ไม่แน่ใจว่าที่เดียวกันหรือเปล่าแต่ที่ผมไปพักก็เก่า เก่า ที่นั่นไม่มีโรงแรมใหม่ๆ
แต่ ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าเหมือนเขาได้รับรางวัลยูเนสโกซึ่งมันจะห้ามดัดแปลงเพิ่มเติมหรือเปล่าหนูไม่แน่ใจประมาณนี้ค่ะพี่แจ๊ค
อืม อืมอืม อืม ขนาดรถนักท่องเที่ยวถ้าไม่ใช่รถชาวบ้านอ่ะยังไม่ให้เข้าเลย ผมจำได้ว่ารถไปจอดข้างนอกต้องลากกระเป๋าเข้าไปข้างในอ่ะ
<chuckles> อ๋อค่ะค่ะใช่ค่ะของ
อย่างไกล
ค่ะของหนูจะมีโรงแรมมารับอยู่นะคะพี่แจ๊คเท่าที่จำได้
เออ ผมลากเข้าไปเอง
<chuckles>
เมียก็ท้องตอนนั้น <laughs> จำได้โอ้โหทรมานทรกรรม
แล้วพื้นก็ไม่ดีใช่ไหมคะ
เออ ใช่ใช่ใช่พื้นไม่ดีพื้นแบบพื้นถนนยุโรปสมัยก่อนอ่ะแบบตะปุ่มตะป่ำอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เออนั่นแหละ นะครับมันก็เป็น ดีแล้วที่ผมไม่เจอ แต่ถ้าไม่มีสิแปลก
<chuckles> ดีใจด้วยนะคะ ค่ะ
เออมันคงมีแหละนะครับซึ่งบอกก่อนว่าที่ตัวของคุณปุ้ยเล่าเนี่ยคือประเทศออสเตรียไม่ใช่ออสเตรเลียนะคนละอันกัน
ค่ะ
นะครับออสเตรียก็คือจะอยู่ฝั่งยุโรป
ยุโรปใช่ค่ะ
นะครับมีปราสาทมีโอ้โหเมืองเก่าๆสวยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ นะโอเคโอเคได้คุณปุ้ยนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดมีโอกาสจะไปอีกไหม
ค่ะ ค่ะ โอ้ปุ้ยคิดว่าปุ้ยไปเมืองนี้สองรอบแล้วน่าจะไม่ไปแล้วค่ะพี่แจ๊ค
อืม คือไม่เอาละไปเมืองอื่นดีกว่า
ใช่ค่ะพี่แจ๊ค
เออนะครับแต่เก่าเก่าทุกที่
ใช่ค่ะไว้มีโอกาสปุ้ยจะโทรไปเล่าเรื่องที่เจอจังๆอีกสักเรื่องหนึ่งนะคะพี่แจ๊ค
เออ ได้เลยครับสะดวกเมื่อไหร่ก็ติดต่อมา
ได้ค่ะขอบพระคุณนะคะ
โอเค ขอบพระคุณเช่นเดียวกันคุณปุ้ยที่มาเล่าเรื่องนี้พวกเราได้ฟังกันนะสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอขอบคุณกังนำคลินิก อันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก